มาเดี๋ยวคุยกันสักพักก่อนเริ่ม เจ๊ วันนี้น่าจะได้ลูปเจ๊ชื่ออะไรนะ เลนาล่าปะหรือแย่แล้วมันเลนาล่ามันอีกคนปะมันเป็นเจ๊อีกคนปะโอ้ยอันนี้มีเรียกอัญเชิญสีทองไม่ไม่ไม่เรียกไม่เรียกไม่เรียกวันนี้จะลูปแพรรี่ตลอดไปนะเตือนไว้ก่อนว่ามันจะทรมานมากๆหาขนมมากินกันซะนะ ฉันต้องหยุดแทงท่านี้ เฮ้ยรอบนี้ดูดีกว่าที่คิดเนี่ย ดูดีกว่าที่คิดดูดีกว่าที่คาด ด้วยการแทง อะไรเอ๊ะ อืม เร็วไป โอ้ยไม่แพรรี่ไม่ติด ข้อเสียของการ parry นั่นแหละเออ parry ไม่ติด นี่ก็ใจเย็นๆใจร่มๆพ่อหนุ่ม เราคุยกันได้นะคะ โอเคถอยก่อนเผื่อมันเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างไหมแก โอเคนี่ท่าไหนอะหนึ่งสองสามสี่โอเคห้า อุ้ยเฮ้ยท่านี้ทำได้ท่านี้ทำได้ท่านี้ทำได้โอ้โหแรงขึ้นเยอะเลยเครื่องดาบรถแรงโคตร เออ ไอ อุ้ย อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่ชอบโดนดาบไล่ เนี่ย อุ้ยพลาด เฮ้ยเดี๋ยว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 มันใกล้เกิน โอ้ยพี่ อ้า อุ้ย หยุดไล่ หยุดไล่ น่าเกลียด ไล่เป็นสเปลเป็น ปืนกลเลย โอ้ น่าเกลียดน่าเกลียดโอ้โห หลบไกลก่อน มันออกมาเวลา timing เดียวกันเดสิบกว่าดอก พลังแห่งความยิ่งใหญ่ของหมวกแฟนสาว ไปดีกว่า โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยพื้นพื้นพื้น ขออีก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  ขออีกขออีก เอ้ย ไม่ฉันพลาดท่าที่ฉัน perfect ที่สุด หยุดอย่าฉันจำท่านี้ได้ว่ามันยาว ยาวแบบยาวถึงวันพรุ่งนี้ไม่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 เราไม่คุยกันไม่คุยกันเนาะ ไม่คุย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 อย่า โอ้ย นิดเดียวนิดเดียว เมื่อกี้ parry ไม่ติด เอ้ยนิดเดียวนิดเดียว ดูสีมงคลแป๊บ <laughs> อะไรถ้าเล่น Elden Ring ไม่ได้ใช้ฝีมือเหรอ สีมงคล ในวันนี้ ส้ม ส้ม เออโอเคส้มขนาดนี้ ชุดแดงแรงสามเท่าครับมาชุดแดงขอบคุณสำหรับบอร์ดสเปกตรัมสำหรับการเรียนมาแล้วแปดเดือน ข้ามาเพื่อต่อรองข้ามาเพื่อให้เจ้ารับรู้ถึงสีมงคลในวันนี้ สีมงคลในวันนี้คือสีส้มแดง โอ้ยเจ็บ เจ็บ ไปได้เลยค่ะไว้เจอกันค่ะ โอ้โอ้ยจุบ ใช่แล้ว โอ้ อึบ อึบโอเค อันนี้สีไหนอะโอเค อึบโอเค อึบ อึบ ไม่เอาไม่เอาท่านี้ไม่เอาสิบอันเดียเกินไปเกินเบอร์ อุ๊ยมันแทงมา มั่นใจ พลังแห่งสีส้ม พลังแห่งสิริมงคล ตัวฉัน อย่ายอมแพ้ สิริมงคล แบตหมดอีก แบตไอโฟนหมด โอ้ยโอ้ยตายเลยเหรอ เมื่อกี้เมื่อกี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรอ เฮ้ยเดี๋ยว มันวิ่งมาทำท่าดีด้วยเหรอเนี่ยน่าเกลียด มันอยากจะทำอะไรก็ได้นะขนาดไอ้นี่มันยังใช้ใช้เวทแบบกระหน่ำ summer sale เบอร์นี้มันยังทำเลยนะ ใช่ปะ เธออยากจะทำอะไรก็ได้เนาะ อยากจะกระหน่ำ summer sale อะไรก็ได้ ใช่ไหม ชวก โอ้ยเต็มหน้าเต็มตา หยุดดิ บอกให้หยุด รู้ไหมว่ามันเจ็บ โอเคดีจ้าดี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  คือ คือ โอเค อืม โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้มันเอาใหญ่ ช่วยด้วยมันเอาใหญ่ โอ้ยมันเอาใหญ่เอาใหญ่จริง มันเอาใหญ่จริงช่วยด้วย เสียยาไปกี่อันแล้วเนี่ย เพลง epic เกิน โอ้ยยา หนึ่งโอเค อุ้ย สอง สาม อ้าว โอ้ ช็อตเมื่อกี้คือถ้า parry ไม่ติดน่าจะแหลก เออ ขอบคุณทุกคนมากนะ โอ้เสียยาเยอะมากเลยตอนสุดท้ายอ่ะมันแบบโอ้บอสก็หนักมันโดนบอสตีหนักมากเลยอ่ะ เป็นตอนจบที่ไม่ค่อยสวยแต่ก็โอเคอยู่ เท่เลดาร่าจันคู่ไม่จ้า อุ้ยฉลาดไม่เพียงพอ นี่ นี่นะ เมื่อคุณความฉลาดไม่เพียงพอนะคะ เวทอยู่ไหน เพียงมันคือดาบธรรมดาเท่านั้นนะคะเราไม่สามารถใช้เวทได้เลยจากสองสีเหลือแบบ เมื่อคุณฉลาดไม่เพียงพอนะคะมันก็เป็นได้แค่ดาบธรรมดาเท่านั้นแหละ ไหน นี่เธอหลังจากเราไปศึกษาเรียนรู้มาอย่างยาวนานนะคะในที่สุดเราก็มี พลัง ในที่สุดเราก็ เออมีความฉลาด เฮ้ยขอบคุณ ขอบคุณเดียสำหรับการ เป็นบรรพชนด้วยนะ อาริกาโต อือหือหลังจากเราใช้ เท่เท่มากเท่จัดเท่สุด เท่สุดใจเออ เออวันดอนเกมดาบสนุกนะแนะนำได้เลย เออวันดอนดีใจของคุณฮะของคุณฮะ